สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิเข้าเมืองจักหน่อย ขึ้นชื่อว่าการเหยียด คนเอเชียก็เหยียดกันดีคือสิตายเด้พี่น้อง มื้อนี้สิมาจ่มมาเม้ามอยให้ฟัง คนเอเชียไส เออ หลายคนก็สิสงสัย คนไทยนำกันติ บ่แม่นจ้า แขกอินตาเดียจ้าพี่น้องค่ะ เออ มื้อนี้สิเม้ามอยแบบคันแข้วอยู่ ปกติฉันเป็นคนแบบอารมณ์เย็นมาก เป็นคนแบบบ่ได้สนใจกับคนเล็กๆน้อยๆนะ สิ่งที่รบกวนจิตใจของฉันนี่คือฉันสิมองผ่านตลอด แต่สาฉันนี่ ถ้าไม่ถูกไม่ต้องนะ มันจะพูดต่อหน้าเลยนะทุกคน เออ นี่ล่ะ เขาเป็นคนนิสัยตรงๆจักหน่อย ถ้าถูกก็ไม่ว่า แต่ถ้าผิดเขาสิเว้าตรงๆนะ บ่มีมารยาทเขาสิเว้าตรงๆนะ อ่า มื้อนี้ก็สิไปหลายร้านจ้ะ เริ่มแต่ร้าน อ่า จีน แล้วก็ต่อด้วยร้านแขกนะคะ ร้านแขกแล้วก็สิไปซื้อเนื้อ อ่า หม่องร้านข้างร้านจีนล่ะ ร้านเจ้าปัญหานี่ล่ะค่ะพี่น้อง พนักงานเด้ บ่แม่นร้านเขา ต่อจากนั้นฉันก็ไปซื้อร้านไทยต่อจ้ะพี่น้อง เออ พอซื้อร้านไทยแล้วก็ได้ของทุกอย่างเอาไปขึ้นรถไว้เรียบร้อย ฉันก็สิพากันไปกินอาหารจ้ะทุกคน นั่นละ มื้อนี้สิเมาเม้ามอยให้ฟังเนาะ อืม สูนแฮงเด้อทุกคน แต่ว่าฉันเป็นคนแบบปล่อยผ่านได้หลายเรื่องเนาะ เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันไปสั่งกระดูกเล้งเนาะ กดบัตรคิวเรียบร้อย สั่งกระดูกเล้งให้แม่ย่า บอกให้มันหั่นให้นำ มันบ่หั่นพี่น้อง ปกติพนักงานเขาสิหั่นให้ ไปทุกครั้งจ่ายเงินค่าเนื้อนี่แปสามร้อยพี่น้อง เทิงแม่ย่าเทิงฉันเด้ เพราะว่าเวลาไปซื้อพวกฉันนี่สิเบิดประมาณห้าหกร้อยบ่ขาดล่ะ ซื้อของทุกอย่างจนสปริงรถดีดพู้นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ฉันบอกให้นางหั่นเล้งให้ นางบ่หั่น นางสั่งแล้วมัดปากถุงไว้ เออ บัดนี้ฉันบอกให้นางเอาอัน บัดนี้นางบอกว่ามีชิ้นเดียว มีอีกบ่ เบิดแล้ว เออ อ้าว แล้วไป บัดนี้ฉันสิเอาจ๊อกหมูเนาะ เขาเอิ้นคากิหมู บัดนี้เลยบอกให้นางหั่น เหมือนนางสิบ่หั่นเด้พี่น้อง พอดีพ่อบ้านฉันย่างมา ฉันเลยบอกซ้ำอีกว่าให้หั่นให้ นางเลยไปหั่นพี่น้อง เออ มองแบบบ่พอใจ เหมือนบ่อยากเฮ็ดนะ เออ พ่อบ้านฉันก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว เป็นหยังคือบ่เฮ็ดงาน นางว่าสิด่านะ ฉันเลยบอกว่า ซ่างมันเถาะ เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ฉันก็เลยสั่งซี่โครงให้แม่ย่าอีก เออ พ่อบ้านเลยว่าบ่ต้องบอกมันหั่นดอก ปกติพวกฉันสิบอกให้เขาหั่นทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วมื้อนั้นฉันเลยบ่ซื้อเนื้อเลย ฉันให้แต่แม่ย่าซื้อ เว้ามาละสูน ฉันละซังอีอันนี้ นั่นล่ะพี่น้อง ผิดตับแล้ว ฉันเลยบ่ซื้อเนื้อพอตอน ฉันก็เลยไปซื้อร้านใหม่พี่น้อง สูนหลาย นี่ล่ะ มาช้อปปิ้งแบบอารมณ์